นะคะทีนี้มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของนักกีฬาไทยในการลุ้นเหรียญรางวัลในโอลิมปิกเกมครั้งนี้นะคะก็คือ
มีลุ้นหลายรายการนะ
มวยสากลสมัครเล่นนั่นเองนะคะล่าสุดนี้ก็มีการจับสลากแบ่งการแข่งขันออกมาแล้วนะคะมาดูเส้นทางของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยใบสนมณีก้อนนี่เจองานหนักเลยเพราะว่าเจอเจ้าภาพฝรั่งเศสด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
ไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของมวยสากลทีมชาติไทยชุดโอลิมปิกเกม 2024 นะคะล่าสุดอย่างที่บอกนะคะว่ามีการจับสลากประกบคู่มวยสากล
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าขุนพลเสื้อกล้ามทีมชาติไทยเนี่ยได้บายรอบแรกถึง 4 รุ่น มีหญิง 2 รุ่น แล้วก็มีชาย 2 รุ่นนะคะ ประเภทมวยหญิงนะคะที่ได้บายเนี่ยก็จะมีรุ่น 50 กิโลกรัมหญิง จากหวานจุฑามาศรักสัตว์นะคะเธอผ่านเข้ารอบ
ครับ
16 คนสุดท้ายไปเลยนะคะ
ครับ
ก็จะไปพบกับซาบิน่าโบโบคูโลวาจากอุซเบกิสถานค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น 66 กิโลกรัมหญิงจันแจ่มสุวรรณเพ็งเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายไปพบกับวิกิตเอ็มบับบี้จากคองโกนะคะ เขาบอกว่า 2 คนนี้เนี่ยถ้าผ่านรอบ 16 คนไปได้เนี่ยโอกาสไปลุ้นถึงเหรียญรางวัลก็มีสูงเหมือนกันนะคะ
ครับแสดงว่าสายมูนี่ทำงานสำเร็จนะ
ค่ะ
ฮะ
ส่วนชาย 2 รุ่นที่เราได้บายก็คือ 51 กิโลกรัมธิติสันปั้นโหมดค่ะ ผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายไปพบกับดาวิดเดอปิน่าจากกาบูเวดีนะคะ แล้วก็รุ่น 63.5 กิโลกรัมบรรจงสินสิริ พบกับเฮซุสนาซาเรสนะคะโควาโรเมโรจากเวเนซุเอลานั่นเองค่ะ
ชื่อยาวนิดหนึ่งนะฮะ ขณะที่ผลการประกบคู่อื่นๆในรอบแรกครับ 54 กิโลกรัมหญิงจุฑามาศจิตพงศ์พบกับซาร่าเซอร์โควิชจากเซอร์เบีย และรุ่น 60 กิโลกรัมหญิงธนัญญาสมนึกจะพบกับดอนเจต้าซาดิกจากโคโซโว รุ่น 75 กิโลกรัมหญิงครับใบสนมณีก้อนเนี่ยพบศึกหนักหน่อยนะครับ พบกับดาวิน่ามิเชลของเจ้าภาพฝรั่งเศส
ใช่
เจ้าของดีกรีเหรียญทองแดงชิงแชมป์โลกปี
ค่ะ อืม
2022 และรุ่น 80 กิโลกรัมชายครับวีรพลจงจอหอจะพบกับคริสเตียนฮาเวียร์พินาเรสจากโดเมนิกัน
ค่ะ
ทางด้านพันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์ครับหัวหน้าสตาฟโค้ชทีมมวยสากลหญิงเผยว่าพอใจกับการจับฉลากประกบคู่ มีลุ้นเหรียญทุกรุ่นครับเพราะว่าได้ลงนวมเห็นฟอร์มกันมาบ้างแล้ว
อ่า โอเค
แต่ที่จะหนักที่สุดก็คือทางใบสนมณีก้อนนี่แหละที่เจอเจ้าภาพฝรั่งเศส
อืม ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของ หัวหน้าสตาฟโค้ชทีมหญิงของเราสักหน่อยครับ
อ่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าดีครับผมก็พอใจนะครับ เพราะว่า มันโอลิมปิกแล้วแล้วก็คัดเลือกมาแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนก็ มันแข็งอยู่แล้วครับ แต่ว่าเราถือว่าเรา โชคดีครับ วันนี้มีจุฑามาศรักสัตว์ก็ได้บายรอบแรก แล้ว รอบสองก็เจออุเบไม่เคยเจอกันเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีหนักก็จีน ซึ่งเราเคยแพ้เข้ามาที่เอเชียนเกมในรอบชิงเหรียญทองแดง ก็ถือว่าได้ผมเชื่อว่า ก็ยังมีโอกาสนะครับ แล้วก็จุฑามาศจิตพงศ์เจอกับ เซอร์เบียตัวนี้ก็ ซ้อมด้วยกันไอ training camp ด้วยกันที่ฝรั่งเศสก็โอเค เขาก็ขึ้นมาใหม่ครับ ก็สูสีครับ
ขณะที่ทางร้อยตรีสุริศยิ่งกำแหงครับหัวหน้าโค้ชฝ่ายทีมชายพอใจกับผลการจับฉลากเช่นกันนะที่มีเทพีแห่งโชคเข้าข้างทีมมวยไทยทำให้ได้บาย2คนนะฮะแต่ก็ย้ำกับนักชกไทยเนี่ยต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและก็ไม่ประมาท
ค่ะ
ไปฟังเสียงโค้ชทางฝ่ายชายกันบ้างครับ
ครับก็ถือว่าโชคดีครับวันนี้จับฉลากก็ถือว่าได้ดีอยู่ครับ อย่างที่สันปั้นโหมดก็เจอกับกาบูเวดี้นะครับ แล้วก็ บรรจงศิลป์สิริก็จะไปเจอกับนักชกจากเวเนซุเอลานะครับ แล้วก็วีรพลจงเจ้าหอก็จะพบกับนักชก จากโดมินิกันนะครับ ก็ถือว่าโชคดีครับวันนี้เราก็มีเทพีนำโชคอยู่ครับ เราจับฉลาก ได้บายนะครับ ก็มีทิติสันปั้นโหมดในรุ่น 51 กิโลกรัมนะครับ
ก็ก่อนหน้านี้นะคะความหวังของทีมมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการจับสลากประกบคู่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าอย่างที่โค้ชบอกนะคะเมื่อเราได้เทพีนำโชคและได้บายถึง4คนก็หวังใจให้เทพีนำโชคเนี่ยช่วยเราไปจนถึงคว้าเหรียญรางวัลเลย
ถูกต้อง ครับ ขอให้มีเหรียญติดไม้ติดมือกลับมาประเทศเรากันนะครับ
ค่ะทีนี้มาดูโปรแกรมการแข่งขันของมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยในโอลิมปิกเกมครั้งนี้นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะคะพอจบพิธีเปิดการแข่งขันก็เริ่มแข่งกันเลยนะคะวันเสาร์ที่
ครับ
27 กรกฎาคมในรอบ 32 คนสุดท้ายคนที่ไม่ได้บายเนี่ยก็ลงแข่งขันนะคะเวลา 2 ทุ่มครึ่ง
ครับ
รุ่น 54 กิโลกรัมหญิงจุฑามาศจิตพงศ์นะคะจะเจอกับซาร่าเคียโควิชจากเซอร์เบียค่ะที่เมื่อสักครู่นี้โค้ชบอกว่าเคยลงนวมกันมาแล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็เวลา 4 ทุ่ม 38 นะคะ 22:38 น.รุ่น 80 กิโลกรัมชายวีรพล จงจอหอนะคะจะพบกับคริสเตียนฮาเวียปินาเลสของโดมินิกันค่ะแล้วก็ดึกหน่อย 2:04 น.รุ่น 60 กิโลกรัมหญิงธนัญญาสมนึกพบกับดอนเยน่าซาดิคูจากโคโซโวนั่นเองค่ะ
คือแฟนกีฬาชาวไทยเนี่ยเปิดทีวีรอไว้ตั้งแต่บ่าย3
อ่ะ
โมงเลยเพราะว่าบ่าย 3 โมงเนี่ย
ใช่ใช่ ค่ะ
นักกีฬาไทยลง
มีแบดมินตัน
แบดมินตันนะคู่ผสมบาสปอป้อนะครับหลังจากนั้นก็ไล่เรียงกันมาเรื่อยๆเลยจนถึงเนี่ยฮะตี
ค่ะ ถูกต้อง อ่ะ
2นะครับก็
ใช่
รอชมรอเชียร์กันได้นะครับ